โอเคนะครับแม็กขออนุญาตสรุปให้ฟังจริงๆแล้วกันเนาะอย่างที่ทุกคนคอมเมนต์มานะครับ
สรุปเลยแบบไม่ต้องไม่ต้องแบบยืดยืดเยื้อยาวเพราะทุกคนแบบเออก็โอเคโอเคก็คือรอรอฟังสรุปให้มันสั้นๆ
โอเคนะครับ เพราะสรุปนะครับก็คือว่าอันดับแรกนะครับแบมไม่ได้เข้ามาเป็นมือที่สามอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็ตัวแม็กเองแม็กไม่เคยปิดเรื่องการมีลูกอยู่แล้วนะครับแล้วทุกคนรับรู้หมดทุกคนทราบหมดตัวแบมทราบหมดแม็กทราบหมดนะครับ เอ่อแล้วก็ไม่ได้เข้ามานะครับมีการแย่งหรืออะไรกับใครทุกอย่างที่คุยกันมาผู้ใหญ่รับรู้ทุกเรื่องนะครับแล้วก็ แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นกับสิ่งที่ทางแม่ของลูกเขาอาจจะออกมาชี้แจงหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับมันคือความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนจากตัวแม็กเองนะครับจากที่ผ่านมานะครับแม็กไม่สามารถยืดเยื้อในความสัมพันธ์นั้นนะครับแต่ว่าแม็กรับประกันได้ว่านะครับตัวแม่ของลูกกับแม็กนะครับเราเราไปกันไม่ได้นะครับมานานมากๆแล้วนะครับมาเป็นหลายปีมากๆแล้วนะครับแต่ ก็ผิดที่ตัวแม็กเองนะครับที่ยังไม่ชัดเจนกับทางนั้นนะครับแต่ว่า เราสองคนนะครับเคยคบกันจริงๆนะครับ แล้วก็มีลูกด้วยกันจริงๆนะครับแต่ว่าเราสองคนนะครับเรามีหลายๆเหตุผลนะครับที่เราไปกันไม่ได้จริงๆนะครับนั่นคือเหตุผลที่ ที่จริงๆที่ มีการเป็นประเด็นออกมาแล้วก็ที่แม็กอยากจะเคลียร์จริงๆนะครับโอเคนะครับ เอ่อสำหรับประเด็นที่ หลายคนกำลังพิมพ์เข้ามานะครับว่า เรื่องของประเด็นลูกสองคนนะครับก็ แม็กอยากจะตอบอย่างนี้ว่าเอ่อตัวแม็กเองต้องบอกก่อนว่า ตัวแม็กเองเอ่อ แม็กภูมิใจแล้วก็แม็กแม็กรักลูกทุกคนที่ที่ออกมานะครับ ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่นะครับเอ่อแต่ ด้วยความสัมพันธ์ลึกๆจริงๆนะครับในเบื้องหลังของความเป็นจริงนะครับ เขาออกเขาออกมาแล้วตัวแม็กเองมีหน้าที่ทำหน้าที่พ่อและรับผิดชอบให้ดีที่สุดนะครับตัวแม็กเองอยากให้ทุกคนเข้าใจว่า แม็กไม่ได้ ทิ้งลูกหรือไม่รับผิดชอบใดๆนะครับ แม็กไม่ได้มีการทิ้งลูกหรือไม่ได้มีการไม่รับผิดชอบใดๆอย่างที่ออกมานะครับ เราดูแลเขาเราเลือกโรงพยาบาลที่ดีที่สุดเลือกหมอที่ดีที่สุดนะครับเรามีศักยภาพในการรับผิดชอบตรงนั้นอยู่แล้วนะครับ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับตัวแม็กเองก็ต้องออกมา รับผิดชอบตรงนั้นซึ่งแต่ว่าถ้าถามความรู้สึกนะครับกับแม็กกับแม่ของลูกซึ่งเขาทราบดีอยู่แล้วนะครับว่ามันเป็นยังไงแต่ว่าตัวเราเองมีการ ไปกันไม่ได้ในในรูปแบบของ การเป็นคู่นะครับที่ผ่านมามานานมากๆแล้ว ส่วน เอ่อหลายคนที่มองว่า ลูกเพิ่งเจ็ดเดือนนะครับก็ แม็กเข้าใจนะแม็กเข้าใจในในในความเห็นแล้วก็ในความเม้นของทุกๆคนนะครับ ที่ไปกันไม่ได้แต่ว่าลูกเจ็ดเดือนนะครับ แม็กอยากจะเรียนทุกคนอย่างนี้ว่า มัน มันเป็นสิ่งหนึ่งที่ ที่ตอนนั้นตัวแม็กเองนะครับไม่ได้ ไม่ได้มีใครนะครับแล้วก็ตัวแม็กเอง ไม่ได้ชัดเจนกับใครแล้วก็มันเกิดจาก สิ่งที่ เป็นความสัมพันธ์ของของเราทั้งคู่ณเวลานั้นนะครับ ยังไงก็แล้วแต่นะครับ ตัวแม็กเองพร้อม ยอมรับนะครับใน ทุกข้อผิดพลาดหรือว่า ทุกสิ่งที่ ทำให้ทุกคนนะครับหรือว่าทำให้แบมเอง คนที่เกี่ยวข้องกับแบมเองนะครับ ไม่เข้าใจหรือว่ามีความเสื่อมเสียนะครับ
เรื่องเรื่องบุตรจริงๆก็ต้องแบบว่าเขาแบบ ไม่ใช่ว่าตัวแบมเองหลับหูหลับตา วันนี้ที่แบบมันมันเกิดคำพูดหนึ่งสองสามขึ้นตัวแบมเองก็ต้องมาปกป้อง คือมันมันรู้สึกว่าแบบคือเราเราไม่ได้ทำแบบนั้น และไม่ได้เป็นแบบนั้น อย่า ขำขนตานะคะ ถ้าถามว่าเรื่องอดีตของเขามันจะเป็นความแบบยังไงก็คือแบบมันมันทุกคนมีอดีตในสิ่งที่ผ่านมาทั้งตัวแบมเองก็ก็มีอดีตทั้งดีและไม่ดี หยุดขำนะคะทุกคน <laughs> คือมันไม่มีฟิลเตอร์จริงๆงงว่าขำขนตาคืออาจจะขำอย่างอื่นแต่ว่าแบบ คือตัวแบมเองคิดว่าแบบทุกคนน่าจะขำขนตาเพราะขนตาค่อนข้างที่จะปัง โอเคนั่นแหละคือมันมันก็มีหลายๆคำพูดที่แบมก็ต้องออกมาปกป้องตัวเองทั้งทั้งตัวของแม็กเองก็ต้องมาปกป้องสิทธิ์หลายๆอย่างที่ที่มันเกิดขึ้นหนึ่งสองสามไม่ใช่ว่า คือเราไม่ได้รับรู้เรื่องเรื่องราวอะไรเลยในในในชีวิตของคนคนหนึ่งที่แบบ การที่แบมจะตัดสินใจคบหรืออะไรอย่างเงี้ย คือแบมก็ต้องถามเขาก่อนว่า คือหลักๆรู้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วว่าเอ้ยเหมือนมีลูก อืม แล้วแต่ในสิ่งที่แบมแบมรู้ว่าอ๋อโอเคเขา เขายังคงทำหน้าที่พ่อที่ดีที่สุดนะตอนนั้น เราเราก็เข้าใจตรงนี้เพราะเพราะเราไม่ได้มีอะไรกับแบบกับกับเรื่องเรื่องลูกอยู่แล้วแบมเป็นคนรักเด็กมากๆแบมรักทุกคนไม่ว่าไม่ว่าวันนี้เขาจะมีลูกสิบคนแบมก็คงถ้าเกิดว่าวันนี้มันมันมันได้เลือกแล้วอะไรอย่างเงี้ย กับในสิ่งแบบที่มันมันมันผิดพลาดมามันก็คือเบื้องหลัง แต่แบมรู้สึกว่าวันนี้คือแบมก็ไม่ได้มองนะว่า วันนี้ที่แบมมีมันมันคือความผิดพลาดแต่มันเป็นสิ่งที่แบมเลือกวันนี้แบมไม่ได้บอกนะคะว่าแบมแบมแบมเลือกคนคนนี้ว่าอนาคตเราจะอยู่ด้วยกันแล้วเป็นยังไงแบมแบมไม่สามารถรู้อนาคตได้เลยว่าวันนี้ที่มันจะเกิดอนาคตข้างหน้าที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ย เราจะยังอยู่ด้วยกันหรือเปล่าแต่วันนี้ที่ที่เลือกก็คือสิ่งที่เขาที่ที่จะจะเกิดมาแค่นั้นเอง ก็มีประเด็นที่ที่พูดถึงแบบว่ารู้หรือเปล่าว่าเขามี คือมันเล็กมากๆอะไรอย่างเงี้ย คือแบมรับรู้ว่าเขามีลูกสองคนและที่ต้อง ที่ต้องดูแลแล้วก็ต้องเลี้ยงดูแล้วก็ต้องต้องทำหน้าที่ อะไรเงี้ยในการที่ต้องไปเจออยู่ที่บ้านทุกๆอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือในช่วงแรกๆที่แบบเราเราคุยกันอยู่แล้ว
ครับแล้วก็อย่างอย่างที่แบมบอกไปเมื่อสักครู่นี้ว่าเออที่ผ่านมาทั้งหมดนะครับแม็กยังเอ่อยังคงนะครับต้องทำหน้าที่ดูแลลูกทั้งสองคนนะครับเพราะว่าด้วยความพร้อมนะครับด้วยความที่เราสามารถจัดการเรื่องของการเลี้ยงดูได้นะครับแม็กยังคงต้องสามารถทำหน้าที่พ่อทำหน้าที่พ่ออยู่นับจากนี้เป็นต้นไปนะครับสิ่งหนึ่งที่แม็กโฟกัสในตอนนี้นะครับก็คือการดูแลนะครับลูกที่ที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับนั่นคือสิ่งที่แม็กอยากจะเดินหน้าต่อไปนะครับแล้วอีกแน่นอนว่าลูกสองคนของแม็กที่แม็กมีอยู่แล้วนะครับแม็กไม่แม็กไม่เคยไม่เคยที่ตกพร่องนะครับในการดูแลเขาทั้งสองคนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแม็กยังยืนยันว่านะครับตัวแม็กเองนะครับพร้อมดูแลลูกทั้งสองคนที่แม็กมีอยู่แล้วมากๆและในตอนนี้ตัวแม็กเองก็พร้อมที่จะนะครับดูแลลูกที่กำลังจะเกิดมามากๆนะครับเพราะว่า สุดท้ายแล้วนะครับสำหรับแม็กหน้าหน้าหน้าที่ของของการที่ คนคนหนึ่งนะครับจะ happy มากๆคือคือการได้ได้ดูแลลูกให้ดีที่สุดนะครับแม็กก็หวังว่าเอ่อทุกคนนะครับทุกฝ่ายนะครับจะสามารถเข้าใจแล้วก็สามารถหาทางออกได้นะครับเพื่อ
ทุกคนอย่าพิมพ์เคเดี๋ยวมันบล็อก
เด็กคนหนึ่ง โอเคนะครับ